นตุ สักเคกาเมจรูเปคิริสิขารตเตจันตริเค วิ มหา เน ทิเประเท จาคา เมตรุนาคหะเนเคหะวัตถุมิเขต เต ภาโว เทวานุภาโวอนุรักขันตุสาธุข้าพเจ้าขอพระเดียงกันเชิญเทพไทยเทวราชสุราริศตนสิงสถิตอยู่นามอนแมนแดนสวรรค์ทุกแห่งอ่องสองชั้นสักขาลัยเทพเจ้าเหล่าใดมีฤทธาศักดาเดชเป็นจอมเทวันสันตเทเวศผู้เรืองฤทธิ์มีกมลสมาธิกิจสงบสงัดตั้งอยู่ในปัญจเวรวิรัต ถาวโร นะฉลองอายุวัฒนมงคลมือนี้ให้ดีลำกูสุเน วะพรามสิถวยพรในพระพรใสทั้งสี่อายุนั้นในทานยืนยาวมันพันวาสาเป็นขนาดสักกาลาดดวงเขาได้ถึงทอดพันตกโลกบ่เห็นเว้นบ่มีผีบ่พานมันบ่ไกลใจท่านในซื่นบานนะ พลานั้นในท่านมีพลังกาเกินไพศาลสร้างใหญ่ปราบหมูภัยพยาธิหายโจรกายภายพังแม่นสิเนาอยู่อย่างเขตทินอารามหรือสิเดินทางไกลลอกเที่ยวไปไกลบ้าน นะราชการคณะสงฆ์ใด แนวใดก็บรรลุทุกทาไปประกาศศาสนา ขอให้สมมาตรแมงมโนทาน แม่นสุอันวเร นโน โอ้ย โอ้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  โอ้โอ้โอ้ โอ้ โอ้ ยนอน นอน พานมันหายามมาไกย วายเทพไทยเทวันดาโภชนะแต่งไงภาค ผู้ได้ถือน้ำมนต์ของหลวงพ่อละให้อยู่ดีมีแห้งความเจ็บจะได้ความไข่ยามีจากนี้ไปบ่เกินหางวดให้ถือหมดสุคนเด้อ อย่าให้โดนหลาย พุทธานุภาเวนะธัมมานุภาเวนะพระอาจารย์ยืนมือมาหน่อยก็ได้ ข้าได้อัญเชิญบทบาทคาถาของพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาเสกมากล่าวด้วยใจกุศลข้าได้อัญเชิญเราพุทธมนต์ด้วยจิตกุศลนำมาวิทย์ฝ่ายพระอาจารย์มานพให้พบแต่คุณธรรมเป็นผู้เลิศผู้นำในทางพระพุทธศาสนา ศึกษาเล่าเรียนเพียรปฏิบัติจนถึงนิพพานาตั้งหน้าตั้งตาเป็นชินบุตรเป็นพุทธชินโนรสสืบต่อไปได้ปกเสกแนะนำสั่งสอนพุทธศาสนิกชนเป็นที่พึ่งพาของพี่น้องทุกคนเถิดหนาพระอาจารย์นะอยู่ไปนานๆจนญาติโยมได้เรียกว่าหลวงปู่หรือหลวงตา อยู่ไปนานๆจนญาติโยมได้เรียกว่าหลวงปู่หรือหลวงตาชาตินี้อย่าหวังว่าจะได้สึกมาเป็นโยมเลย แจ้งแหลกผูกแขนขวาแหลกแสนสายทันใดการพร้อมแพร่พันสรรพสังเงินไหลหลากเข้ามามากหลายตักมาใหญ่พี่น้องให้ปกครองให้อาศัยให้พี่น้องทางไกลเลยมาสู้ให้ได้อยู่สุขีจะได้มีโลคีได้คบไข่ข้อทันไปได้สมดังความหมายความปรารถนาทุกประการก็ข้าเธอแต่ซ้ำผมโปงเก่าท้อ แต่ผมโปงนี่ก็กลุ่มคาพอแห้งแล้วเนาะ สิเมื่อมันก็เมื่อบ่ได้แล้วเนาะคันผูกแขนบ่แล้วเนาะ
กินกายมหาหอมสุเทพอัปสรกัญญามาเด้อไปใส่ ให้คุณ
เออให้ฟัง ก่อนนี้ ก่อนนี้แต่งมา มาลำ เฉลิมฉลอง ยกย่องเทิดทูนพระอาจารย์มานพเฮาเด้อ บัดนี้ อาจารย์มาลีเอ้ย มือนี้ม้วนพระสงฆ์องค์เจ้าสัทธาโยมอุดมเกตปรารภเหตุการณ์กุศลเป็นมงคลยิ่งลำน้ำสร้างดอกความกันละหลายตำบลหลายหมู่บ้านได้มาร่วมน้ำกันสารสัมพันธ์สามัคคีเรื่องดีนอกคงมัน ฉลองอายุวัฒนะมงคลทานพระอาจารย์ มานพทา ลำงามงดสดใสปฏิบัติธรรมวินัยให้เที่ยงตรงดอกคงมัน ขยันเฮียนเพียรสร้างหาแนวทางละกิเลส ดำลงเพศสัมมานะมามากลนฝนนอนดอกอ้อฝนนอนบอนเน ดำลงธรรม เอ้ยน้ำประสงค์สามเณรอยู่เย็นเสมอนามนาการศึกษากสอนสี่คดี
ธันวาคม เวียนมาบรรจบครบการ เป็นวันเกิดท่านพระอาจารย์ สานุศิษย์ขออวยพร เป็นพ่อในพระธรรม สอนสานุศิษย์ให้เกิดปัญญา ให้รู้แจ้ง เป็นคำสอนท่านพระอาจารย์ พระคุณท่านพระอาจารย์